ตะลอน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 
ประมาณนี้
ดีเจ้าค่ะสวัสดีทุกคนนะคะไวสาค่ะ
ไวสาพระมหาเทวีเจ้าสุด
ไวสาพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์คราวนี้นะคะตัวจริงนะคะเยาวรุ่น
เยาวรุ่นวันนี้จะมาสอนแม่เต้นอ่าผลงานเพลงหมาโบเหยียบพลอยของใครนะครับ
ของพี่จินตลา
โอ้โหวันนี้ซูเปอร์สตาร์นะครับผมมาเองเลยวันนี้เดี๋ยวเราไปดูแล้วก็ไปชมบรรยากาศกันนะครับอ่ะวันนี้เรามาซ้อมเต้นกันก่อน
โอเค
โอเค
ตะลอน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 ประมาณนี้
ห้าหกเจ็ดแปดชวนกันไป
ตะลอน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 
ตะลอนตะลอน
เอาเอาแม่อย่างนี้เอาแม่อย่างนี้ใช่ไหมเอาแบบเหมือนเราบิดมอเตอร์ไซค์อ่าใช่ห้าหกเจ็ดแปดชวนกันไป ตะลอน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 ตะตะลอนเดี๋ยวก่อนชวนกันไปตะลอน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 แล้วก็ลูดขึ้น
ตะลอน
เออเลิศเป๊ะอย่างนั้นเลยตะลอนลูดขึ้นไปเลย
โอเค
ทำไม ห้าหกเจ็ดแปดชวนกันไปตะลอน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  เฮ้ยตะลอนคิดที่เท่าไหร่นะที่หกเหรอครั้งที่หกเหรอ
อันไหนตอนไหน
เนี่ยชวนกันไปตะลอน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 อ่ะ
อ่า
รูดรูดรูด step ที่เจ็ด
ที่เจ็ดโอเค
ใช่รูด step ที่เจ็ด
โอเคโอเค
ใช่ใช่รูด step ครั้งที่เจ็ด
อ่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดชวนกันไปตะหนึ่งตะลอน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 เออนั่นแหละชวนกันไปตะลอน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 รูดรูดครั้งที่เจ็ด
โอเค
ตะลอนตะลอนแล้วก็แล้วก็มีแล้วก็ไม่มีท่านี้แม่มีท่านี้ อันนี้นะอย่างนี้ใช่ไหมห้าหกเจ็ด ปุ๊บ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 เออท่านี้ นั่นแหละ ปุ๊บปุ๊บเออแค่นี้เดี๋ยวจะมันมันจะมีเป็นเป็นเป็นบางท่านะครับที่เป็นอย่างนี้อ่าเป็นให้แต่เอาแค่ท่อนท่าฮุกแค่นี้แล้วก็ฮอนฮอนท่าฮอนดูท่าฮอน ท่าฮอนฮอนหนึ่ง
หนึ่ง
เด้งหน้าเด้งหน้าเด้งหนึ่งสอง
เด้งหลัง
สอง
สามสี่มันจะเป็นนี้นะมันจะเป็นห้าหกเจ็ดฮอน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  อ่ะฮอนช้าสองเร็วสี่ห้าหกเจ็ดแปดฮอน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 แล้วก็สั่นแล้วก็ฮอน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  แม่อย่าวีนนะเจ๊อย่าวีนะเจ๊
ไม่มีหรอกค่ะช่างทำผมของแม่
เจ๊อย่าวีน